โอ้ย ลูกกู สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ครบกำหนดการโกนผมไฟของน้องไอด้า น้องครบอายุ 1 เดือนแล้ว ครบกำหนดการโกนผมไฟแล้ว ก็พามาหาพระอาจารย์อยู่บ้านเนาะ ทำการทำพิธีโกนผมไฟ กรวดน้ำกรวดอิหยังเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพิธีกรรมทางโคราชบ้านเฮา ภาคอีสานเนาะครับ ก็สิให้พ่อให้แม่ ให้พี่ป้าน้าอาทำการตัดผม แล้วก็อวยพรให้อีหล่าตัดขนดื้อ ตัดผมดื้อ ตัดอิหยังออก พอเสร็จพิธีของพระแล้วก็ได้มาให้ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านตัดต่อเนาะ อันนี้ก็พามาหาญาติฝ่ายของปังปอนเนาะ ก็สิเป็นลุงกับป้านี่ ลุงก็ทำการเป่า เป่าอิหยังของเพิ่นดอก ก็สิเป็นเป่าให้เด็กน้อยเลี้ยงง่าย เป่ากำเริด เป่าตะพันอิหยังดอก มันเอิ้นบ่คือกันเนาะ ของปอนน่ะจะเป็นเชื้อสายไทยทางโคราชเนาะ แต่ว่าของเดี่ยวก็จะเป็นเชื้อสายของลาวเนาะ ลาวกับไทยก็ประเพณีก็ต่างกัน แต่ว่าเอิ้นต่างกัน อันนี้ก็จะเป็นญาติของฝ่ายเดี่ยว ทางของเดี่ยวเนาะ อันนี้ก็เป็นย่าทวด ย่าทวดที่เขาเอิ้น อันนี้ก็ถือก็ย้านอยู่ กรรไกรก็บ่เข้า ตัดแล้วตัดอีกอยู่ก็บ่เข้าจักเทื่อ ย้านหลานเจ็บหัว ยายก็ได้ อู้ ทั้งอยากตัดให้ อยากอวยพรให้ ก็ย้านแต่หลานเจ็บ กรรไกรก็บ่เข้า <laughs> ผมก็เก่งอยู่พี่น้องเอ้ย พอให้ญาติผู้ใหญ่ตัดเบิดทุกคนแล้ว บัดนี้เฮาก็ต้องมาโกน ทีนี้บัดนี้สิทำการโกนเด้อพี่น้อง ถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด โอ้ย แบตเบิด โอ้ย ลูกกู กูเหลือใจหลายเด้อเนาะ โอ้ย นี่มันอะไรครับเนี่ย แถกไปสามเทื่อพี่น้องเอ้ย แบตเตอเลี่ยนแบตเบิด สายชาร์จก็หาบ่พ้อ ก็เลยต้องไปเอามีดโกนมา ไปหามีดโกนมา โกนจั่งใดก็โกนบ่เข้าแหมพี่น้อง ผมไอด้ามันยาวแล้วมันก็เส้นน้อย แล้วทีนี้ผมก็เอาสบู่เด้ สบู่มาจุบน้ำแล้วก็ล้าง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  โกนก็โกนบ่เข้าแหมพี่น้อง ผมว่าบ่พ้นแบตเตอเลี่ยนแท้ๆ ผมคิดว่าเฮ็ดจั่งใดก็ต้องบ่พ้นแบตเตอเลี่ยน ก็เลยได้มาหาอ้ายอยู่บ้าน ให้อ้ายอยู่บ้านเพิ่นตัดผมให้ ก็เลยบอกว่า อ้าย อ้ายมาตัดผมให้ลูกผมแหน่ ลาวก็แล่นมาอย่างไว เฮ็ดเวียกอยู่ลาวก็ฟ้าวแล่นมา โอ้ย จะแม่นดีหลาย อันนี้ก็ฝากขอบคุณอ้ายชายลาวแหน่เด้อ หาลาวได้เบิ่งก็ขอบคุณหลายๆ พอลาวเอาแบตเตอเลี่ยนมาได้ ลาวก็ทำการแสดงแถกซ้ายแถกขวา แถกปืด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  แป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย พลิกซ้ายพลิกขวา พลิกหน้าพลิกหลัง แล้วก็ไถไถไถ ฟ้าวไถให้ย้านแต่หลานเจ็บ
โอ้โห
ตาย
ยิ้มให้เขา
เป็นเณรน้อยน่ะเหรอลูก ฮะ
อันหนูหัวโล้นแล้วเหรอลูก ฮะ
ไปไปไป